ก็ ขอเจริญพรญาติโยมผู้มีบุญทุกท่านนะ
นมัสการครับ
ก็วันนี้ก็จะมีญาติโยมที่ดูอยู่ผ่าน ทางเพจ Facebook ด้วยแล้วก็มี โยมพี่เจ้าหน้าที่นะครับที่อยู่ที่วัดพระธรรมกายนิวคาสเซิล นะ ก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับหลวงพี่ก็ชื่อพระมหาประพันธ์ชาติวัฒโก นี่ก็พรรษาที่7นะครับ ก็ได้จำพรรษานี้ออกพรรษาแล้วก็พรรษาที่8นะครับ ก็ได้เดินทางมาจำพรรษาที่วัดพระธรรมกายนิวคาสเซิล ประเทศอังกฤษ เพื่อเป็นกำลังสนับสนุน ในงานเผยแผ่พระศาสนา ในต่างแดนแล้วก็เพื่อศึกษาภาษาอังกฤษ เป็นเวลา2ปีนะก็จะเจอกันอีก2ปี <laughs> ก็นานๆไปเลยนะครับแล้ววันนี้ก็เพื่อนเห็นหลวงพี่เพิ่งมาหลวงพี่เป็นใคร ก็วันนี้ได้รับมอบหมาย หน้าที่ดำเนินรายการธรรมะ นะจากท่านเจ้าวาดนะ มาถึงก็ได้เลยนะภารกิจ <coughs> ก็ฝึกฝนกันไปครับ หลังจากอยู่ใน ป่าในเขามานาน นี่ก็เปิดตัวกัน น่าจะครั้งแรกของหลวงพี่ด้วยที่ <laughs> มานั่งไลฟ์สดนะมี กล้องมีแสงมี นะ แล้วก็ตอนนี้ท่านเจ้าวาดท่านก็ดูอยู่ด้วยนะก็ ตื่นเต้นนิดนึงนะครับ <laughs> ก็ จะหลวงพี่ก็จะ ดำเนินรายการธรรมะนะทุกวันอังคารนะ นี่ก็ท่านก็ให้คิดรายการมา นี่ก็ได้ชื่อรายการมาว่าสายลมธรรม สาธุ สายลมธรรมเนี่ย สายลมเนี่ย ก็คือ หลวงพี่เนี่ยชอบเป็นคนที่ชอบไปนั่งตากลมอะ อะไรที่เป็นลมเนี่ยชอบหมดเลย นั่งตากลมดูธรรมชาติ มีแม่น้ำมีอะไรเงี้ยชอบ แล้วก็ เปรียบกับสายลมเนี่ยบางครั้งก็พัดแรงบางครั้งก็พัดเบา บางครั้งก็ หยุดนิ่งไปเลย นะก็เหมือน ธรรมะที่จะเอามาเล่าให้ฟัง บางเรื่องก็ เป็นเรื่องทุกข์นะรุนแรงดราม่า <laughs> ก่อนจะได้ข้อคิดมาสอนตัวเอง บางเรื่องก็เบาๆสบายๆนะ เหมือนสายลมนะบางเรื่องก็เป็นเรื่องของ ใจหยุดใจนิ่งไปเลยนะเหมือนลมที่นิ่งไปเลย หยุดนิ่งเฉยๆบางทีก็ได้คิดได้อะไร สอนตัวเองนะ <coughs> ดังนั้นเนี่ยก็เลยประจวบเหมาะด้วยกับโอ้โหขึ้นชื่อของวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลเมืองนิวคาสเซิลเราคือเมืองแห่งสายลม หนาว <laughs> แต่ตอนนี้ยังหน้าร้อนอยู่หลวงพี่เลยยังไม่ค่อยได้สัมผัสที่ว่าหนาวนี่เป็นยังไงแล้วก็ ตอนนี้เก็บตัวอยู่แต่ในวัดนะไม่ออกไปโดนลม <laughs> นะครับ ดังนั้นก็เราคงมาพบกันทุกวันอังคาร ส่วนวันนี้ก็เป็นครั้งแรกของหลวงพี่ด้วยแล้วก็ของพวกเราทุกคนที่ได้พบหน้ากันดังนั้นก็ วันนี้จะเป็นการแนะนำตัวก่อน นะ ในตอนที่ ลองไปดูประวัติตัวเองแล้วน่าจะพูดกันยาวนิดนึง นั้นก็เลยสักขอสัก3ตอน นะ3ตอน จะได้รู้จักกันแบบลึกซึ้งเจาะลึก นะ ทั้ง ลึกตื้นหนาบาง <laughs> จะรู้หลวงพี่เป็นคนยังไงสไตล์ไหนมาจากไหน แล้วถูกอัธยาศัยกับผู้ฟังหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้มี พระ นักเทศเยอะนะก็เราก็เลือกฟังกันได้ นะครับ <coughs> อันนี้ก็ขอ เล่าประวัติก่อนแล้วกันเนาะให้พวกเราได้รู้จักหลวงพี่แล้วก็ได้อนุโมทนาบุญที่ผ่านมา หลวงพี่ก่อนบวชชื่อนายประพันธ์ อ่อนช้อยสกุลนี่ชื่ออ่อนช้อยสกุลนะ เป็นลูกคนสุดท้อง เป็นลูกคนสุดท้องมีพี่ชายมีพี่สาวคนโตแล้วก็พี่ชาย2คน นะ แล้วก็โยมพ่อเนี่ยโยมพ่อโยมแม่ขอเอ่ยชื่อเต็มๆเลยเพราะเป็นผู้สนับสนุนหลัก <laughs> ตลอดชีวิตนะ ก็โยมพ่อชื่อเจริญอ่อนช้อยสกุล โยมแม่ชื่อปราณีวันคัน นะก็ในโชว์รูปหน่อยก็ได้โชว์รูปหน่อย <coughs> เนี่ยนะก็รูปครอบครัวหลวงพี่นะ ก็อยากให้เห็นหน้าชัดๆถ้าไม่มีทั้งสองท่านนี้ก็ไม่มีหลวงพี่วันนี้ แล้วถ้าท่านไม่อนุญาตให้บวช เราก็ไม่ได้บวชนะไม่ได้เป็นพระในวันนี้นะโอ้วันที่ท่านอนุญาตนี่น้ำตาน้ำหูน้ำตาไหลนะ ไม่ได้ปลื้มนะ <laughs> ท่านกลัวเรา ว่าโอ้บวชแล้วมันไปไม่รอดนะแล้วเดี๋ยวลำบากตอนท้าย โยมแม่ก็ร้องไห้ แล้วสุดท้ายให้โยมพ่อตัดสินใจ แล้วแต่พ่อแม่บอก พ่อก็บอกว่าโอ้ถ้าเป็นทางที่ดี พ่อแม่ที่ไหนก็สนับสนุนการบวชก็เป็นสิ่งที่ดีก็เลย อนุญาต นะ ก็ต้องเรียกว่าท่านก็เป็นพระอรหันต์ในบ้านแล้วก็เป็นผู้ ดูแลเลี้ยงดูเรามา ก็ให้พวกเราได้อนุโมทนาบุญกับท่านทั้งสองนี้ก่อนนะ สาธุ <coughs> แล้วก็หลวงพี่นี่เป็น คนไทย แต่ถ้าสายเลือดเนี่ยโดยสายเลือดเลยเนี่ยเป็นคนเวียดนาม เวียดนามล้วนเลยนะทั้งพ่อทั้งแม่ ปู่ย่าตายาย แล้วก็ หลวงพี่เนี่ยเกิดที่ขอนแก่นนะแต่โตที่จังหวัดเลย ดังนั้นจังหวัดสองจังหวัดนี้ก็จะเป็นเหมือน หลวงพี่เที่ยวไปเที่ยวมาก็จะผูกพันกับสองจังหวัดนี้นะ แล้วก็ครอบครัวของหลวงพี่เนี่ยก็มีฐานะปานกลาง ส่วนความสัมพันธ์กับพี่น้องเนี่ยหลวงพี่เนี่ยจะติดพี่สาวมาก เพราะว่าพี่เนี่ย เลี้ยงดูเรามา เพราะว่าแม่เนี่ยทำงานหนัก ใช่ไหมพอทำงานก็ เราจะปล่อยเราไว้กับใครก็พี่สาว เลี้ยงมา ส่วนพี่ชายอีกสองคนนี่เรียกว่าเป็นคู่แข่ง เริ่มต้นในชีวิต เป็นคู่แข่งเป็นไอดอลแล้วก็เป็นต้นแบบให้เราทำตาม เพราะว่าพี่ชายคนรองเนี่ย เล่นเกมเก่งมาก คือแบบ ถ้าสมัยนี้น่าจะเป็น เกมเมอร์นะ <laughs> เราก็ชอบไปดูนะเป็นไอดอลของเราส่วนอีกคนนึงเนี่ย เล่นกีฬาก็เก่ง อัธยาศัยก็ดีเล่นดนตรีก็เก่ง แม่รักรัก เราเนี่ยก็เลย อยากเอาชนะพี่นะก็เลยโอ้เล่นกีฬาเล่นดนตรีไปด้วยกันหมดนะ แต่ถ้าพูดไปเนี่ยโอ้ถ้าหลวงพี่เนี่ยถ้าจัดอันดับลูกก็เนี่ยน่าจะเป็นลูกที่ทะเลาะกับแม่มากที่สุดแล้ว นะซึ่งเดี๋ยวจะมีเหตุตรงนี้แหละมาภายหลังทำให้ ได้คิดได้แล้วก็ได้บวชนะ <coughs> ดังนั้นเนี่ย ชีวิตหลวงพี่นะ สรุปเนี่ยตั้งแต่เด็กจนโตนะอนุบาลจนถึงมัธยมนะ เล่นเกม เล่นกีฬา เล่นดนตรี หลังๆมาช่วงนั้นเกาหลีดังเต้นด้วย <laughs> โอ้เต้น cover นะ <laughs> นะโอ้นี่เห็นอย่างนี้นี่หุ่นอย่างนี้นี่แต่ก่อนนี่เพียวนะ <laughs> แล้วเดี๋ยวมีไม่เดี๋ยวรูปมีเปล่า ไม่รู้ว่าต้องขึ้นรูปไหนแล้วตอนนี้ <laughs> ช่วยขึ้นรูปที่สองหน่อยให้เห็นหน้าโยมพ่อโยมแม่ชัดๆหน่อย <coughs> ท่านก็ได้มาถวายพระไตรตอนนั้นนะ ถ้าดูในภาพนะครับ แล้วก็ ช่วยขึ้นรูปที่3เลยนะครับ <laughs> รูปที่3นี่จะเห็นว่าเราก็เป็นเด็กทั่วไปแล้วก็เล่นเนี้ยส่วนเรื่องเรียนนี่ หลวงพี่ไม่ค่อยสนใจนะ จนจบม.ปลายเลยนะ แล้วส่วนเรื่องเข้าวัดทำบุญรักษาศีลนั่งสมาธินี่ต้องบอกเลยว่า ไม่เคยมีอยู่ในใจ <laughs> เป็นตอนนั้นเนี่ยคิดว่าตัวเองไม่ถึงในบัตรประชาชนเลยจะนับถือศาสนาพุทธนะ แต่ส่วนตัวเนี่ยคือไม่นับถือศาสนาไหนนะ แล้วก็ คิดแค่ว่าเป็นคนดีคนหนึ่งไม่ทำให้ใครเดือดร้อน นะตอนนั้นคิดแค่นี้ <coughs> จนถึงจุดเปลี่ยนของชีวิตนะจุดเปลี่ยนของชีวิต นะหลังจากเนี่ยแหละสมราห้าเฮ <laughs> เฮฮากันมา ยาวไป จนตอนขึ้นม.4 นะ คือม.ต้นเนี่ยได้เกรดประมาณ 3.6 กว่า เขาก็เลย ย้าย ตอนม.4 เนี่ยเขาเลยย้ายให้เราไปอยู่ห้องเด็กเก่งเรียกห้องคิงห้องคิง <laughs> เราไปเนี่ยโอ้โหไม่มีเพื่อนเลย ไม่รู้จักใครเลย แล้วพวกเขาเนี่ยนะ เก่งมากแข่งขันกันสุดๆหลวงพี่นี่ มันไม่ใช่ที่ของเรา <laughs> แล้วก็เขาเรียนสายวิทย์คณิต ซึ่งหลวงพี่นี่ อ่อนคณิตมาก ดังนั้นพอขึ้นไปม.4 นี่ตามไม่ทันแล้ว ตามเขาไม่ทันแล้ว เราก็รู้สึกแบบ เครียดกดดันแข่งขันสูงด้วย แล้วเขาก็เหมือนแบบ เขาพูดชมเชียร์กันแต่เรื่องเรียนนะ คุยกันแต่เรื่องนี้แหละ เราก็เลยทำไงดี เพราะว่าตอนม.ต้นเนี่ยคณิตหลวงพี่ไม่เรียนเลย เพราะว่าอันนี้คือเกิดเหตุเกิดจากตอนเราเป็นเด็กเนี่ยตอนนั้นเนี่ย เราเนี่ย พี่สาวคนโตที่พูดเนี่ยเรียนเก่งมาก 4.00 ตลอด พอเราไปเรียนโรงเรียนกับพี่เขาอาจารย์ที่สอนคณิตก็โอ้โหเปรียบเทียบพี่สาวกับเราตลอดเลย ทำไมเองไม่เป็นแบบพี่ นะทำไมไม่ตั้งใจเรียนทำไมไม่เก่งแบบพี่อย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าถูกดูถูกเราก็เลยเกลียดครูคนนั้นไปด้วย แล้วก็ผ่าน เกลียดคณิตไปด้วย นะพอขึ้นมาม.4 งานเข้าเลย หารยาวก็ไม่เป็น หารอะไรก็ไม่เป็น ย้ายข้างสมการก็ไม่เป็น โอ้โห เท่านั้นแหละ ถือว่าเป็นจุดตกอับของชีวิต นะ จนสุดท้ายเนี่ย ก็เจอกัลยาณมิตรคนแรก นะก็คือเพื่อนในห้อง ซึ่งต่อมาเนี่ย มารู้ภายหลังว่าเขาเป็นเด็กดีวีสตาร์ของวัดพระธรรมกาย ก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเรา เห็นว่าเราทำไม่ได้เรียนไม่ทันก็ติวเราอยู่เป็นเทอมเลยนะ ติวจน หลวงพี่เนี่ยสอบได้คะแนนเนี่ย top ของห้องเลย ติวจนเขาเลิกติวเลยเพราะเขาบอกว่าได้คะแนนเยอะกว่าฉันแล้ว พอแล้ว เราก็ยังไง <laughs> แต่สิ่งหนึ่งนะที่อยู่ในใจตลอดมาคือว่า รู้สึกขอบคุณเขาเพราะตอนนั้นเราไม่รู้จะพึ่งใครละ พอเขายื่นมือมาช่วยก็เลยคิดอยู่ในใจตลอดว่า ถ้าเขาเอ่ยปากขอให้เราช่วยอะไรก็ตามเราจะช่วย คิดอยู่ตลอดว่าเมื่อไหร่จะได้ตอบแทนคุณเขา นะ จนถึงวันหนึ่งโอ้โหหลังเลิกเรียนมาเลย เล็กๆคุยด้วยหน่อยชื่อเล็กนะ เล็กๆเขาคุยด้วยหน่อย มีอะไรมีอะไร เนี่ย จะไปอบรมค่ายธรรมะ ที่ไหนปทุมธานี มันไกลไหมอ่ะไม่รู้อ่ะไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล <laughs> จากเลยปทุมธานีประมาณ8ชั่วโมง <laughs> นะแต่หลวงพี่ตอนนั้นเนี่ยไม่มีข้ออ้างข้อแม้เงื่อนไขคือเหมือนรออยู่แล้วว่าโอ้ยเมื่อไหร่จะเอ่ยปากสักที พอเอ่ยปากปุ๊บไป ที่ไหนปทุมไปวันไหนพรุ่งนี้อย่างเงี้ย นี่ก็โอเคแล้วก็กลับบ้านตอนเย็นไปบอกแม่พรุ่งนี้ไปปทุมนะ เดี๋ยวกลับ เสาร์อาทิตย์ นะโอ้ ก็ ไปเป็นอบรม เด็กดีวีสตาร์ทั่วประเทศ นะ ส่วนว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป <laughs> ก็ติดตามชมกันต่อในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ <laughs> ก็ขอฝากข้อคิดสั้นๆว่า ของหลวงพี่นะ ตอนที่เราลำบากที่สุดเนี่ยคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยโอบอุ้มเราเนี่ย นั่นแหละคือมิตรแท้สำหรับหลวงพี่นะ ให้รักษาเขาไว้ให้ดีถ้าเรามีเพื่อนแบบนี้ มีมิตรแบบนี้ แล้วก็ ในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่ ในการเปรียบเทียบหรือพูดสิ่งใดกับเด็กๆนะ ก็ขอฝากไว้ว่าก็ให้คิดให้ดีด้วยเพราะบางทีอาจจะทำลายชีวิตของคนคนหนึ่งไปเลยอาจจะทำให้คนหนึ่งเกลียดคณิตศาสตร์ไปเลย นะ ดังนั้นก็ต้องคิดให้ดีนะแล้วก็ สำหรับการเปรียบเทียบก็สุดท้ายก็อย่าไปเปรียบเทียบกับใครเลยก็เปรียบเทียบตัวเราเอง ในวันนี้กับเมื่อวานว่าเราดีขึ้นแค่ไหนเราจะฝึกฝนอะไรให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป นะก็ให้แข่งกับตัวเองนี่แหละ สุดท้ายก็ขออำนวยอวยพรนะให้ญาติโยมที่ดูที่ฟังอยู่ในขณะนี้ รวยๆแข็งแรงแข็งแรงอายุขัยยืนยาว คิดสิ่งใดที่ดีก็ขอให้สมปรารถนาให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการเทอญ เจริญพรครับ
วันเข้าพรรษา วันที่ภิกษุสงฆ์อธิษฐานจิตว่า จะอยู่ประจำในอารามตลอดฤดูฝน มีกำหนด3 เดือนตามพุทธบัญญัติ เริ่มวันแรม1 ค่ำเดือน 8จนถึงขึ้น15 ค่ำเดือน 11โดยไม่ไปค้างแรมในที่อื่น เว้นไว้แต่ มีเหตุจำเป็น
เข้าพรรษา
เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม ภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศาสตร์ตลอดไตรมาสอยู่จำพรรษา บำเพ็ญศีลสมาธิและปัญญา
แสวงหา ธรรมกายในกลางกายตนพุทธองค์ทรงสอนไว้อย่าได้ประมาท
ใจไม่คลาดจากศูนย์กลางกายในทุกแห่งหน จำพรรษาน้อมพระไว้ในกมล นี่แหละทางหลุดพ้นวังวนแห่งพระ เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม
เข้าพรรษา
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม
เข้าพรรษา
เข้าถึงธรรม เข้าพรรษาปีนี้ทำดีตลอดไตรมาสตื่นเช้าทำบุญตักบาตรไม่ขาดแม้เพียงวันเดียว รักษาศีลนั่งธรรมะ วันพระศีลแปดแน่นเหนียว
อบายมุขไม่ข้องไม่เกี่ยว มุ่งมั่นใจเหนียวพระนิพพาน
เข้าพรรษาปีนี้ทำดีตลอดพรรษา น้อมถวายเป็นพุทธบูชา น้อมถวายเป็นพุทธบูชา เข้าพรรษาต้องเข้าถึงธรรม
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม